ส่วนข่าวต่อไปนะครับเหล่าทาสแมวก็ขวัญเสียขวัญผวากันไปนะครับชาวบ้านผวาครับแมวหายหลายตัวสงสัยเพื่อนบ้านจับแมวไปฆ่าบูชายันล่าสุดแมวเปอร์เซียอายุห้าเดือนหายไปครับเจ้าของเฝ้าดูจนคนทำความสะอาดบ้านนำถุงดำเนี่ยไปทิ้งหน้าบ้านเปิดภาพพบ
ค่ะ
เปิดออกมานะครับพบซากแมวตัวเองเนี่ยถูกตัดขาครับ จากกรณีมูลนิธิ Watch Dog Thailand ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลม่วงงามอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาว่าแมวเปอร์เซียชื่อกาฟิลครับอายุห้าเดือนหายออกจากบ้านและสงสัยว่าเพื่อนคนบ้านคนหนึ่งเนี่ยมีพฤติกรรมแปลกๆจึงเฝ้าดูกระทั่งคนทำความสะอาดบ้านเอาถุงดำมาทิ้งหน้าบ้านพอเปิดดูพบศพแมวเปอร์เซียถูกเชือดขาขาดและได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.ม่วงงามครับ ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปพบกับหญิงอายุสามสิบแปดปีชาวตำบลม่วงงามอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นเจ้าของแมวกาฟิลสายพันธุ์เปอร์เซียนะครับเพศเมียอายุห้าเดือนที่สงสัยว่าถูกเพื่อนบ้านฆ่าตายโดยเธอเล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อสิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเจ้ากาฟิลได้หายออกจากบ้านไปและพยายามตามหาแต่ก็ไม่พบนะครับและสงสัยว่าน่าจะเป็นฝีมือของเพื่อนบ้านซึ่งเป็นหญิงอายุราวสี่สิบปีเพราะเคยทราบว่ามีพฤติกรรมที่ชอบทำร้ายแมวและก่อนหน้านี้มีแมวในละแวกนี้หายไปหลายตัวครับ
จึงได้มีการเฝ้าดูความเคลื่อนไหวนะคะ กระทั่งเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เห็นคนทำความสะอาดบ้านถือถุงดำมาทิ้งที่ถังขยะหน้าบ้าน จึงได้รีบเข้าไปเปิดถุงดู พบร่างเจ้ากาฟิลในสภาพที่ขึ้นอืด ขาหน้าและขาหลังมีร่องรอยถูกสับ ตอนนั้นนะคะ คนทำความสะอาดบ้านพยายามที่จะวิ่งมาแย่งถุงดำคืน โดยอ้างว่าเป็นแค่ขยะ แต่ตนไม่ให้ และในถุงก็ยังพบเครื่องเซ่นไหว้ รวมทั้งอุปกรณ์เสพยาด้วย ก่อนหน้านี้นะคะ แมวที่บ้านก็เคยถูกเพื่อนบ้านคนนี้อุ้มหายไป พอกลับมาอาการก็ไม่ปกติ แต่นำไปรักษาจนหาย นอกจากนี้ก็ยังมีแมวของเพื่อนบ้านอีกหลายคนที่หายไป
ชาวบ้านบางคนยังให้ข้อมูลอีกว่าหญิงคนนี้เคยว่าจ้างคนว่าจ้างชายคนหนึ่งนะครับมาช่วยหาแมวให้จ่ายค่าจ้างตัวละสามร้อยบาทบอกว่าจะเอาไปให้เพื่อนภายหลังพบว่าแมวถูกแขวนคอและทารุณกรรมที่สำคัญในคืนวันพระนะครับชาวบ้านเคยเห็นเพื่อนบ้านคนนี้ออกมารำในเงามืดของบ้านด้วยครับด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ม่วงงามได้สอบปากคำผู้เสียหายและเตรียมเชิญตัวหญิงคนดังกล่าวนะครับมาสอบปากคำต่อไปครับ